นายกเตรียมจะแถลงผลงาน ครบรอบ6 เดือน
ไม่วันที่ 15 ก็วันที่ 16 มีนาค่ะ ก็คือหลังท่านกลับมาจากต่างประเทศอะค่ะ
เอ๊ะครบ6 เดือนน้องจำวันไหน6 เดือน คุณทักษิณออกมาวันไหน
คุณทักษิณออกมาวันที่
18ป่ะ
18 กุมภา
ก็คุณทักษิณอยู่6 เดือนไง กลับมาวันเดียววันที่ตั้ง คุณเศรษฐาเลือกคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นวันที่คุณทักษิณกลับนะ
ค่ะ
จำง่ายดี22 สิงหา
ใช่ 22 สิงหา
อ๋อครบ6 เดือนก็วันที่18 กุมภาอ๋อท่านนายกจะแถลง15 หรือ 16 มีนาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบอกว่าแม้ผลโพลประเมินผลงาน6 เดือนให้ผ่านแต่ยังต้องเดินหน้าทำต่อ ให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ ก็นี่นะฟังเสียงดูก็แล้วกันท่านนายกเตรียมจะแถลงผลงานเมื่อวานนี้เห็นสววันชัยออกมาบอกเนี่ย ไม่มีรูปธรรมเลยเหรอ ดูเดือดนะแต่ฟังเสียงนายกก่อน
ให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์แล้วกันนะครับบางเรื่องมันก็ต้องทำไปก่อน แล้วก็ค่อยๆมันก็จะมีอะไรที่เป็นรูปธรรมค่อยๆทยอยออกมานะครับ ผมเชื่อว่ากลับมาวันที่ 16 หรือ 15 ก็จะมีการแถลงเรื่องของการที่เราทำงานมา 6 เดือนพอดีเลยเนี่ย ว่าเราไป ที่เราไปจีบบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายมาเนี่ยใครสำเร็จใครกำลังอยู่ในขั้นตอนไหนบ้าง อันนี้มีแน่นอนนะครับเพราะว่าก็ได้รับเสียงสะท้อนมา ว่าแค่ไปต่างประเทศแล้วก็ยังไม่มี อะไรเป็นรูปธรรมก็รับฟังครับก็จะได้มาชี้แจงก็ดีครับก็มีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนก็บอกมาก็ถ้าเกิดทำให้ได้ก็จะทำ นะครับเพราะเราเองเราก็ไม่อยากถูก ต่อว่าโดยไม่เป็นความจริงนะครับก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องชี้แจงนะครับแต่ถ้าเกิดยังทำไม่ดีพออีกก็บอกมาก็เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงในหลายๆด้าน นะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่า ลงพื้นที่ไปพบปะกับคนที่อยู่ชายขอบของสังคมที่ต้องการความช่วยเหลือเยอะ แล้วก็ยังมีอีกหลายภาคส่วนที่ผมยังไม่ได้ไปอย่างเช่นชุมชนแออัดในกรุงเทพนะครับอย่างท่านอดีตนายกอนันต์ก็บอกมา ก็พยายามให้ทีมกทมจัดอยู่ว่าจะไปตรงไหนแล้วจะไปอย่างไร นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมเรียนตรงๆว่าภารกิจมันเยอะ นะครับปัญหามันก็เยอะนะครับก็ต้องแก้กันไปนะครับเวลาก็มีอยู่แค่นี้
อ้าวท่านนายก 15 16 กำหนดการของท่านเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายนะ เห็นว่ากลับมา 14 แล้วจะไปเชียงใหม่เชียงราย 15 ถึง 17ท่านผู้ชม
ค่ะ คือจะไปติดตามงานที่
อันนี้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีบอกนะ
ค่ะ 15 ถึง
คุณณัฐริยาทวีวงศ์เนี่ย
17 ท่านนายกจะไปเชียงใหม่เชียงรายจะไปดูติดตามงานสำคัญที่รัฐบาลมอบเป็นนโยบายแล้วก็แนวทางไว้
เอาแล้วจะแถลงยังไง15 หรือ 16อยู่เชียงใหม่เชียงรายอ่ะ
โดยเฉพาะเรื่องฝุ่น PM 2.5
หรือจะบินกลับมาแถลงแล้วไปใหม่
เป็นไปได้ว่านั่งแถลงก่อนหรือเปล่า
แล้วยังไม่จบนะหลังจากนั้นเนี่ยน้องไบร์ท18 19 ครม.สัญจรนะ
พะเยาค่ะพะเยาต่อจากการลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ไปพะเยานะคะ
อ่ะ นี่เป็นความเคลื่อนไหว คือถ้านับจนถึงตอนนี้เนี่ย คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีระยะของการเดินทางมากที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีนายกมา น้องไบร์ทเชื่อไหมในเวลาเท่ากัน
ค่ะ
คือถ้านับเป็นไมล์เขาเรียกนับเป็นอะไรนะ
ไม่
ว่าบินไปโน่นมานี่เดินทางไป ใช่ไหม
ค่ะ
บางวันไปขึ้นเหนือลงใต้เลยจำได้ใช่ไหม
ในวันเดียวอ่ะใช่ค่ะ
อ่ะ